ขยี้ตาดูราคาอีกทีครับ เชื่อไหมครับว่าเงินไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท ก็เป็นเจ้าของ Mini Cooper S โฉม LCI ตัวท็อปได้แล้ว พบกับ Mini Cooper S Hatch สาม ประตู รหัส เอฟ ห้าสิบหก รุ่น LCI Hightrim ปี สองพันสิบแปด จด สองพันสิบเก้า คันนี้คือโฉม Minor Change แท้ ๆ ที่มาพร้อมเอกลักษณ์ไฟท้ายธงอังกฤษ Union Jack สุดคลาสสิก และเกียร์ไฟฟ้าหัวสั้นรุ่นใหม่แล้ว ออปชั่นคือที่สุดของรุ่น Hightrim เครื่องเสียงระดับโลก Harman Kardon ฟังเพลงเพราะพริ้ง รองรับ Apple CarPlay ครบจบ สมรรถนะไม่ต้องพูดถึง เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Twin Power Turbo ขับสนุก ดึงหลังติดเบาะ ตามสไตล์ Go Kart Feeling ไมล์แท้เพียง ห้าหมื่น กิโลเมตร มีใบรับรองการตรวจสภาพจาก Goo Inspection การันตีความสวย แต่ไฮไลท์ที่เด็ดที่สุด คือความสบายใจที่คุณจะได้รับ เพราะคันนี้แถมฟรีแพ็กเกจ MSI ดูแลรักษาฟรียาวไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด คุณขับอย่างเดียว ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าบำรุงรักษาไปอีกหลายปี คุ้มค่ามหาศาล และนี่คือราคาที่หลุดโลกที่สุด ขายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ขับ Mini LCI ตัวท็อป มี MSI เหลือ เครดิตดี จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ราคานี้ สเปคนี้ มี MSI ยาวขนาดนี้ บอกเลยว่าแย่งกันแน่นอน รีบติดต่อเราด่วน ก่อนรถมินิในฝันคันนี้จะหลุดมือไปครับ